จีน
ครับ
เหลืองเหรอ
ใช่ครับ
ไปรับ
โอเคครับพี่
ว่าเราต้องเรียกคนมาเติมเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเราเล่นเลย
เห็นไหมมาแล้ว
อ่ะมึงรออะไรไหนนะ
เหลืองไง
โอเค
อันนี้ต้องตีกันเล่นก่อนไหมคะพี่จะอ้าวอย่างนี้ได้เหรอ
ฟิล์มดำใช่ไหม
บอกดิ
พี่พายุพี่เอผู้ผู้หญิงที่เขาอยู่
เจส
เออ ดีผมไม่โดนแซว
แล้วบอกก็มีคนงัดอยู่ในบ้านคืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้คือเหลี่ยมหรือเปล่าครับเนี่ย
ลองแซวกูมาดิ นี่ กูวิ่งเลย
กูเบอร์
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ถูกหรือเปล่าครับเนี่ยพี่สาว
อ่าว่าไงครับ
อันนี้ไม่ถูก
ใช่ครับมันตกแมวมันตกแมวเรียกแอดมินมาก็บอกว่างัด แมว
แล้วแล้วคนอื่นนอกวงเก่าเข้ามางัดได้ยังไงอะคะมันงัดไม่ได้นะ
ทำไมอะครับก็มันตกแมว
มันงัดได้แค่คนที่อยู่ในวงนะ
ไม่แล้วแต่ว่าแมวแล้วก็เรียกแอด
ถามแอดมินอะเรียกแอดมินมาตอบ
มาเพราะมันเพราะมันตกไปไปนู่นแล้วแอดมินดูที่นู่นก็เลยบอกว่ามันมี
ถามแอดมินอะถามแอดมินเรียกแอดมินมาตอบแค่นั้นแหละ
โอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอเคครับ
ทำไมอะ เออทำไม
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดชิบหาย